เรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะในบทเรียนที่เรายังคงจะต้องเรียนทบทวนกันอยู่ก็คือหนูเอ๋ยจะบอกให้นะคะ ในหัวข้อทักษะภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการอ่านเสริมนะคะ การอ่านตีความและต่อเติมเรื่องที่อ่าน ในคลิปที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ ครูยกตัวอย่างมาจากในหนังสือนะคะ นักเรียนดูหนังสือของนักเรียนควบคู่ไปด้วยเลยก็ได้นะคะ ครูย่อลงมาในคลิปเรียบร้อย นักเรียนอ่านทบทวนกันเอง ชวนกันคิด ช่วยกันต่อ ชวนกันเล่า ชวนกันเขียน ชวนกันอ่าน ชวนกันตีความ ชวนกันต่อเติม ชวนกันคิด ชวนกันอ่าน แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในหัวข้อที่เราเรียนร่วมกันนะคะ ชวนกันค้นหาคำค่ะ ตัวอย่างมีด้วยนะคะ คำที่ตรงกันข้ามนักเรียนรวบรวมให้ได้มากที่สุดนะคะ ในภาระงานนะคะ ครูให้นักเรียนค้นหาคำที่ตรงกันข้ามนะคะจำนวน สิบสอง คำบันทึกลงในสมุดแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยให้เรียบร้อยนะคะ ตัวอย่างเช่น ร้อนกับหนาว ตัวอย่างเช่น ดำกับขาว ตัวอย่างเช่น สูงกับต่ำ ตัวอย่างเช่น เล็กกับใหญ่นะคะ นักเรียนเขียนบันทึกลงในสมุดให้สวยงาม ตัวตรง หัวกลม เขียนด้วยลายมือที่ บรรจงนะคะ แล้วก็ให้สะอาดด้วยนะคะ จนกว่าจะเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ยุติการสอนไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ